พี่ออนเลือกดอกไม้สวยๆให้นิกด้วยนะครับ
นี่ไง พี่เลือกแล้วไงคะ สวยไหม
วันนี้นะครับนิกก็ได้พาทุกท่านมากราบไหว้นะครับหลวงพ่อพระนอนนะครับองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับเท่าที่นิกเคยเห็นมา
ดอกไม้นะครับ เราก็นำไปถวายหลวงพ่อนะครับ นิกได้นำดอกกุหลาบชมพูสองดอก ดอกบัวสามดอก พวงมาลัยดาวเรือง มาถวายให้กับหลวงพ่อ และขออธิษฐานให้นิก พี่ออน และท่านผู้ชมมีความสุขสมปรารถนานะครับ
ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
พี่ออนดูสิครับ มีพระท่านอุ้มเด็กด้วย ท่านผู้ชมท่านไหนทราบ คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร หลังจากที่นิกกราบไหว้พระนอนเรียบร้อยแล้ว นิกก็มากราบไหว้หลวงพ่อโตต่อนะครับ องค์นี้เรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมพันมือครับพี่ออนและท่านผู้ชม
อ๋อค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ท่านนี้คือบรมครูหลวงปู่ชีวกนะครับ เชื่อกันว่า ท่านช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บกับผู้ที่มาขอพรกับท่านครับ
มีหลายๆท่านที่มาปิดทองที่พระพุทธบาทนะครับ ก็จะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลนะครับ องค์สมเด็จโต สังเกตอยู่บนเรือนะครับ ตอนสมัยนานมาแล้วครับ
ค่ะ
ตอนที่องค์สมเด็จโตเนี่ยเขามาบิณฑบาตทางเรือนะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อมีคนมาทำบุญเนี่ยท่านก็จะแจก แจกพระ
ท่านผู้ชมครับ ตามนิกกับพี่ออนมาไหว้ขอพรปู่ราหู ให้ท่านช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีได้ครับ องค์นี้คือท่านปู่พรหมโลกนะครับ ซึ่งคนนิยมมาขอความสำเร็จในทุกๆด้านกับปู่ครับ พี่ออนครับ เรามาไหว้ปู่เวสสุวรรณกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็จะมาทำบุญให้อาหาร เอ่อเรียกว่าอะไรนะ
โค
กระบือ
โคหรือเปล่า
หรือควาย
<laughs> โคหรือกระบือ
โคหรือกระบือ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราทำบุญแล้วเราไปเอาหญ้าแห้งมาให้โคกระบือกันนะครับ
ค่ะ โอ้ดีเลย ค่ะ ยี่สิบบาทนี่ได้กี่กรัมอ่ะ
สองกรัมครับได้สองกรัมนะครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะสาธุ
นิกเอาหญ้าตรงนี้ถูกไหมครับพี่ออน
น่าจะได้นะคะ
เอ๊ นี่เอาตรงนี้ดีกว่า
โอเค ตามใจ
มันไม่กินนะครับพี่ออน
อ้าว ทำไมอ่ะ มันอิ่มแล้วหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้ครับ
อุ๊ย
ตัวนี้ก็ไม่กิน
มันเมินหน้าใส่นิกด้วยแหละ
แหมแต่มันน่ารักนะครับสองตัวนี้
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลย
อ่ะลองอีกทีนึงเผื่อมันจะกิน
<chuckles> มันกินแล้ว
มันกินแล้ว
น่ารักจัง
พี่ออนดูสิมีเรือผ่านมาทางนี้ด้วยครับ พี่ออนครับนิกซื้ออาหารปลามาสองถุงเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเถอะครับ
โอ้ดีเลย ดีจังเลย
โอ้โหปลาเยอะเลยนะครับ
ค่ะ อุ๊ย เต็มเลย
พี่ออนครับ ปลาพวกนี้มันคือปลาอะไรอะครับ
พี่ออนก็ไม่รู้อ่ะ พี่คิดว่าปลาสวายนะ
ปลาสวายเหรอครับ
ใช่เปล่า ค่ะ น่าจะปลาสวายนะ
อืม เหลืออีกถุงหนึ่งเดี๋ยวนี้แกะให้พี่ออนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ออน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเลย มาเลย ดูสิ อุ้ย มันกินใหญ่เลย
โหมันชอบเลยนะครับ
ดู
ตอนที่นิกให้ไม่ชอบไม่เยอะขนาดนี้เลยนะครับ
ดู นั่นน่ะสิ เห็นไหม มันชอบพี่ออนให้มากกว่า น่ารัก น่ารัก
วันนี้นะครับเราโกยบุญมาให้คุณผู้ชมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับใช่ไหมครับพี่ออน
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้เรามาทำบุญที่วัด ราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งก็มีบุญกุศลให้เราได้ทำเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกราบไหว้พระนอนองค์ที่ใหญ่มากๆนะครับรวมถึงเราก็ได้ให้อาหารโคกระบือด้วยและก็ยังได้มาให้อาหารปลาข้างหลังของนิกด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ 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 แล้วเราก็ไหว้เทพยดาศักดิ์สิทธิ์ตั้งเยอะนะ
ก็เรียกว่า ใช่ครับมีทั้งเทพ
เราก็ไปขอพร
เทพจีนนะครับ
ค่ะ
นะครับรวมถึงท้าวเวสสุวรรณเราก็ได้กราบไหว้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่ออน
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พระราหูอีก
เรียกว่าวันนี้ ใช่เรียกว่าวันนี้เราเอาบุญมาฝากคุณผู้ชม เยอะเลยทีเดียวนะครับยังไงแล้วเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ